เฮ้ยนะเอาทำไมนะไอ้มันไม่ เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมชาว kurtzpel นะ วันนี้เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆนะกับการเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ไม่ใช่สิ เพิ่มสีเข้ามา เพิ่มสีเข้ากับ skill นะ ตามนี้เลย แต่ละอาชีพก็ต่างกันนะสี นี่โคตรเท่ผมบอกเลย เนี่ยแล้วก็ มีนี่ฮะ PVP ฮะ ซีซั่น9ครับ จะเป็นการ PVP แล้วได้โทเค็นมานะ เหมือนจะเอาโทเค็นไปรับของนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง โดยที่โทเค็น9โทเค็นนะครับ ต่อ 1 วันนะ
Okay.
ไม่ว่าคุณจะ PVP แบบไหนนะ 2-2 หรือ 4-4 นะ ก็จะได้9โทเค็นนะ จะแพ้ชนะก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเปเปอร์เช่นเคยนะฮะ นี่เราจะมา
มาทุกตอน
ตบเด็กเหมือนเดิมนะ
นี่มันทางของพี่
โอ้โหใจร้ายอ่ะ
ใจลาย เรา ก็อยากให้เขาตบดิฮะ
ไม่ได้สิ
ไม่ได้คือ
เอ้าก็เดี๋ยวเจ้าของช่องไม่เด่นไงเขาก็จะดูไม่เก่ง
เฮ้ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เราจะเล่นแบบเต็มที่ไม่ได้
ขอแบบเต็มที่สักตาหนึ่งเถอะวะ <laughs> เอาด่านไหนฮะ คอลอสเซียมดีกว่าจบ
เอาอะไรก็ได้
โอเค ไม่มีมุมหลบ เดี๋ยวหาว่ามีมุมหลบอีกก็แย่ แล้วก็จะมีพวก Karma Balance นะครับใน PVP นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรง description นะครับ ไว้ให้นะครับ
ไหนครับผมไม่เห็นเลย
<laughs> description อธิบายคลิปดิยังไม่ใช่ตอนนี้เว้ย เดี๋ยวเหนียวเลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะ UI นะ UI ในการ PVP นะครับจะเปลี่ยนไป เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
สีสวยฮะ
แล้วสังเกตนะฮะตรงรูปไอคอน skill ครับ มีบางอันเปลี่ยนไปนะ แต่สีเพิ่มเข้ามานี่คือดูสดใสขึ้น
ของหมัดเหมือนเดิมหมดเลยอ่ะ
ของไอ้คู่ในเปลี่ยนไป ไอ้ตัวพุ่งเนี่ย ตรงกลางที่เหลือก็เหมือนเดิมละ เรามาดูดิว่า stamina จะเป็นยังไง
หมดเร็วเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่อากาศด้วยโอ้โห มันต่างจากเดิมเลย
โอเค ไม่น่าต่างนะ เอายังอ่ะ
หมดเร็วเหมือนเดิม
เอายังอ่ะ ไป บวกเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย slash เขา slash เฮ้ยเขา slash เขา slash
อะไรเนี่ยเอ้ย
slash ดอ slash ดอ
อ่า
slash ดอ
เฮ้ยอย่ายิงใส่ผม
สแลดอสแลดอ
เอาผมจะกดเอาเตีย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรล่ะเฮ้ยสลงสแลดอะไร เฮ้ยพอแล้ว นี่แน่อุ๊ย
ก่อนตายขอสักทีนึงเถอะ
นี่แน่ผ่อนตาย
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยโอ้โหโดนคิดต้องสแลด ไม่นะ
มาแล้ว
ไม่นะ ฮึบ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 
ดูไปไหน
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบนี่ไงหลอกล่อ งงดิ อุ้ยติดโอ้โหติดบันได
ไป อ่าฮ่าฮ่า
อ้าว พุ่งชน
เฮ้ย
นี่ไงอุ้ยโอ้โหมันจับ
มันจับไปสิ
มันจับมันจับมันจับ อะไรอะไรของเรา
เฮ้ยไม่เอา ใจเย็น
เดี๋ยวไม่น่าจะหมดมาดิครับ มาดิครับเฮ้ยคุณกลัวอะไรอ่ะผมแค่ชาร์จ ผมแค่ชาร์จ แล้วผมก็ปล่อย
ตั้งหลักก่อนใจเย็นตั้งหลักก่อนยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ ลงไปแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
ไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด
เออ
พี่ไม่ได้ แพ้แต่พี่
Get out I'm back
ออมให้
เฮ้ยใจเย็น
นี่แน่ยิงอะไรยิงอะไร
อ่ะเฮ้ยโดนตาม
ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรยิงอะไร
หนีไปไหน
อะไรอะ
ผมทุบอะไรของผมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยวิ่งมาทำไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย It's over it's over it's over it's over นี่แน่นี่แน่
เอ้ยมานาไม่มี ใจเย็นผมเอามานาก่อน
เอาทำไม
อย่ารีบร้อนดิ
เอาทำไมเอาทำไมเอาทำไมยืนทับศพต่อเลยฮะ
อ่ะเฮือก
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เอ้ย
กดนั่งไม่ได้เลยอยากกดย่อมากเลย วันนี้อย่าดี
นี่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 ท่านั่งนี่
อะไรอะไรอะไร กดไงวะท่านั่ง
control ไง ไม่ได้ใส่มาเหรอ
อ๋อท่านั่ง
ก็เป็นท่าอีโมจิอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เล่ห์เหลี่ยม
โอ้ดูดิ
ผมไม่ผิด บอกเลยว่าผมไม่ผิด
โคตรเหลี่ยมอ่ะ
ผมทำแบบนี้ได้
โคตรเหลี่ยม
ไม่ได้เหลี่ยม เออผมพอแล้วผมพอละ
โคตรเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมคนเราดูดิ
ผมไม่ได้เหลี่ยมอยู่นี่เอง
บอกจะให้กดท่านั่ง
ผมไม่เกี่ยว
เหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัดหรอเหลี่ยมจัดหรอไอ้หนู เฮ้ยนี่ไม่โดน
เฮ้ยพุ่งมาเลย
อืม
อ่ะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
มา
เฮ้ย
มานี่ไปไหน
เฮ้ยอะไรไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
มานี่
ไปไหนแล้ว
โอ้
อะไรหรอฮะ
ใจเย็น
เฮ้ยมานะหมดมานะหมด retreat retreat
อย่ายิงผมมันไม่ดีรู้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวตัว
เอา มา บอกเลยผมไม่ตายนะ
จริงเหรอพูดใหม่ดิมันเลยเลื่อนไม่ได้นะพูดใหม่ดิ
อย่างเงี้ยเลยมึงเข้ามาได้ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไง
ไอ้เหี้ย
ทำ damage มานะหมด
นอนน้ำหมดหมดหรอหมดหรอหมดหรอ มันทำ damage
ถ้าหลับกันอย่างนี้วิเลียน่าแน่เลย
4-5ไป
ผมไม่ยอม
ทำไมไม่ยอมอุ้ยโอ้โห
ผมไม่ยอม ผมเลยผมไม่ยอม
skill มันต้านได้นี่หว่า ไม่นะเปอร์
เอาตีหนีไหม
เปอร์
ไม่หนีจริงเหรอ
เปอร์
เอ้ยอะไรวะ มึงจับมันสิ
ฮึบ โอ้โห
สโลลี่
มานี่
ไม่เมื่อกี้ผมควรจะได้อะทำไมอะ ไม่เข้าใจครับ
จังหวะนี้ หนีก่อนดีกว่าหนีก่อนดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิคุยกันได้
หนีไปไหน
คุยกันได้ อันแน่อันแน่แน่
หนีไปไหน
เฮ้ยเลือดน้อยไง เลือดน้อยผมเลือดน้อย
โย ผมวิ่งกันสิ ไม่จะ25ไม่ได้นะ
เอ้ย เอ้ยนะเอาทำไมนะไอ้มันไม่ลบมัน ตาย ลืมออกจาก skill เฮ้ยเลือดน้อยนะเราอะ
พี่ลีนั่งทำอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ลีนั่งทำอะไรอ่ะ
เนี่ย อะไรเหรอ
นั่งทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เอ้ยทำไม slow life ไม่เอาใจเย็น
ฮาเม ฮาเม
มา
พ่อ
ไปแล้ว
โอ้ย
ไม่โดน
เจ็ดฉิวอะ
ขออีกดอกนึง
จริงเหรอคอ
มา ไม่ยังไม่โดนเป็นไงโอ้โห
เฮ้ย
มันไง
นี่ไปดอกนี้ไปมา
อะไรวะ <laughs> เรียบร้อย จบแบบงงๆ
อะไรอ่ะ ดู damage มันก็นะก็รู้ว่าใครมันเหนือกว่านะ
โอเครู้ก็ได้
<laughs> ไม่เสียงกระเต่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ start season 9แล้ว
สตาร์ทอะไรอยู่
เห็นปะตอนที่จบ
ตรงไหน
PVP เมื่อกี้
ไม่เห็น
มันเหมือนว่าขึ้นว่าเอ้ย season 9เลยนะไปบวกพี่เห็น
ผมไม่เห็นอะ
นี่ฮะ รอดูว่ามันจะให้ไปแลกกับ item อะไรบ้างนะ
Okay.
ก็ประมาณนี้ครับ season 9เรามาดู rank อันดับทั่วไปนะ มากสุดก็ B นะ เพิ่งรี season เลยฮะ นี่ครับ เหมือนจะ เคียวนี่มาแรงมากนะตอนเนี้ย ผมเจอ
คนเล่นเคียวกันเยอะอยู่นะ
เคียวหมัดดาบอะไรเงี้ย ธนู
แต่หมัดเนี่ยแซมมาเยอะมากนะ
เอาละฮะก็ประมาณนี้ครับกับ การ PVP แล้วก็รีวิวใน season 9นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ นี่ กับ จบกับท่านี้ มีหรือเปล่าเราอ่ะ มีหรือเปล่า นี่
มาก
เท่ว่ะ
ได้อยู่
เฮ้ย อย่างเท่
ทางนี้เท่กว่า
ท่านี้เท่กว่าเยอะ เป็นไง
นี่ดาบสวยขอหน่อยดิ เอาวะ
<laughs> มีเสียงมีอะไรด้วยนะ เอฟเฟกต์เจอกันคลิปหน้าครับ
อ๋อ season pass ครับ
สวัสดีครับ